สวัสดีครับผมพี่น้องมาแล้วครับผม กับคลิปดักหนูครับผม ไม้ป้าเขาครับผมนี่ครับ ป้าเขาใหม่ๆ เป็นเขาหน้าปังครับผม เขาหน้าปังยี่พ่อเพิ่นเพิ่นนั่งถ่ายอยู่พูนล่ะ เพิ่นว่ามาดักแม่ว่าซั่นอยู่ในนานี่ว่าซั่นมันกัดเขาว่าซั่น นี่ลงมาเบิ่งครับ นี่ครับไม้ป้าเขา เดี๋ยวผมก็มา ฟังพุ่นกับ เขาเจ้าเกี่ยวเมื่อวานนี่ครับผม เขาเมื่อวานนี่ ผมคิดว่าน่าจะมาทอนอยู่นี่นะครับผม ผมเลยมาเบิ่งอยู่โพ้นนี่ครับ นี่มีโพ้นเราบอกว่ามาเบิ่งอยู่โพ้นนี่ว่าท่าน นี่มาเห็นหูอยู่นี่ครับ เบิ่งหูกันครับ โอ้ยหูใหม่ๆครับผมพี่น้อง ใหม่ๆเลยครับผม <coughs> วันนี้ใส่เป็นเหยื่อโพดครับผมผมได้ดักลูกนี่แหละ นี่ เหยื่อโพดสีดหัวเชื้อของไอ้ ไอ้ไอ้ไม้โรบุรีนะครับผม มื่อนี้จะมานประมาณหัวเสือจะเข้าบ่เด้อครับผม กับอีสานอุดรธานีของเรา รอลุ้นน้ำกันครับผมหมายงามอยู่ครับนี่ครับ หูมัน หูอ้อมพ้นนี่แหละครับผมใส่เอาอ้อมพ้นนี่แหละเบิ่งเอากลับมาประมาณสิบหลังครับผม ว่าจะมานประมาณ มันจะเข้าไว้บ่ หาหมองใส่ตัวครับ นี่ครับผมมาพออีกหมองนึงอันนี้ ใส่ลงนี่ครับผม เห็นหูมันครับ พูดนะ เสือบหนาหูครับผมมีแน่นอนครับมีตัวแน่นอนแต่ว่าจะเข่าเงาบ่เข่า ไม้ปลาเข่ากับเบียร์ข้าวโพด อีกหลังหนึ่งผมก็ใส่ลงผุนครับ นี่ครับผม นี่ครับ เบียร์ข้าวโพด ข้าวโพดแห้งนะครับ นี่ครับหูมันข้างๆกันเลยครับ โอ้ใหม่ๆเลยครับผมสองหูข้างๆกันเลย รอลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะหมันบ่หมันไม้นี่ไม้งามอยู่ครับผมเราบ่รู้ว่ามันจะเขา เขากินข้าวโพดเขาบ่หรือเปล่านะครับอยู่ในป่าเขาเลยครับผม โอเคครับผมใส่พี่น้องเบิ้ง <coughs> สามหลังนี่แหละครับ รอลุ้นน้ำกันมาจะหมันบ่หมัน จะได้ตัวโอ้เพียครับอย่าพึ่งครับพี่น้องเอ้ย เพียมันหลีอยู่ในเพียเอง มันดึงเข้าไปใหม่ๆเลย ดึงเข้าไปในหูเพีย มันบ่มีหม่องใส่ครับผมมันเป็นโพน โอ้ เฮ็ดจังไดก็สิได้มัน อยู่โพ้นเดียวนี่ครับหนู ขอนเอาเหาะอยู่นี่แหละ บ่มีหม่องใส่ครับผม หูหลายครับ ดูเต็มเลยครับผม นี่ครับผมอีกหลังหนึ่งใส่ตรงนี้ครับ ทึ่งโพ้นเลยครับดิ ผมเป็นหูมันครับ พี่ รู้ใหม่อยู่ครับผม มันขวดใหม่ๆอยู่ ลงไปเหลี่ยมเหี่ยวๆเลย โอ้ รอลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะมีความหมานบ่พอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็จะพาพี่น้องมาหา ยามกลับครับเจ็บกลับครับปะนี้ วานนี้ได้มาใส่ถิ่มไว้ครับพาพี่น้องมาใส่ถิ่มไว้ ที่แรกว่าสิใส่สิบหลัง เบิ้งหมองแล้วก็เลยใส่ประมาณสิบห้าหลังโอ้สิบสามหลังนี่แหละครับผม ใส่สิบสามหลัง นี่ครับ ไม้ขางคล้องขางถนนนี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็มาลงมานี่ก็เป็นไหนาครับเลยมาใส่ไหนานี่ครับ คุณครับใส่อยู่พ้นพูน อยู่พ้นพูนหลายหลังใส่พ้นอยู่พ้นพูนประมาณเจ็ดแปดหลัง แล้วก็มาใส่เลาะใส่น้ำนี่ครับ ใส่อยู่เป็นจุดเป็นจุด ไหนาก็สิไหนาบ่ใหญ่หรอกครับสองธง ก็หนูก็สิอยู่ อยู่โพ้น อยู่โพ้นส่วนมากมันสิอยู่โพ้นหูมันสิอยู่โพ้นนะครับแล้วก็ใส่อยู่โพ้นนี่หลังหนึ่ง ใส่อยู่นี่ประมาณ สองหลังสามหลังนี่ครับ ให้หน้าให้นี่ ไม่ให้มึงนี่บ่หลายปานใด ถ้าให้อยู่ให้พ้นให้พ้นน่ะหลายครับ หูมันหลายผมเลยใส่ปุ่มอยู่ผมเลยประมาณแปดหลัง กับเหยื่อโพดเบิ่งเช้านี้จะหมานบ่หมานครับผม ไม้คล้องนี่ก็เป็นแต่มีปลามีปลา แต่เพิ่นว่า เจ้าของนาเพิ่นว่า คนน่ะเอาแนวมาสอดเอาคักโพดว่าซั่น สิมีปลาบ่ว่าซั่น หนูสิคืออยู่ว่าซั่นเด้ ไปเอาไปทางบีก่อนครับผม จะมีความหมานบ่เช้านี้พอได้ออมบ่ จะเข้าบ่เกี่ยวกับโพดเฮา น้ำก็ อืม ปลาเข็ง ปลาน้อยครับ โอ้ มันห้อยมันแล่นอยู่ แล่นลงไปกินนี่พี่ล่ะหมานบ่ เช้านี้จักตัวสองตัวบ่สิบกว่าหลังนี่ ได้ยากสิเด้หนูอุดรนี่ หลังหนึ่งใส่แถวๆนี้แหละครับ บ่ได้เฮ็ดแนวหมายนี่ครับ นี่เห็นบ่ บ่เขา มิดที่ดีครับ ห้อยมันแล่นข้ามมาหากินน้ำใส่ถิ่มไว้บ่ถึก <laughs> หลังแรกครับผม มิดแล้ว สัญญาณบ่ดีแท้น้อ หัวเสือ บ่เข้าก็เจ็บครับ ง่ายไหมครับผม เปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆ เอาจนมันได้ นี่หลังหนึงนะครับนี่อยู่หมอง ทางขามมานี่ขามมันสิขามมาให้กินน้ำ นี่ หลังนี้หลังหนึ่งครับ เอาเรียบร้อยครับผม หนูท้องขาว โอ้ นี่เขาเครื่องตัวเลยครับ เสร็จละเสียก โอ้ย ยังมากัดขามันอีกหนูแสดงว่าหนูใหญ่มากัดขามันดินี่ อย่างจึ้งครึ่งเลย โอ้นี่ครับผลงานเขา ท้องขาวครับ มะขามโป่ง เขา ลึกอยู่ครับนี่ครับขันหนูหน่อยมันจะเขาลึกจังสิครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผมหำโป่ง ใหญ่ เอาเตรียมแรกมาแล้วครับ มันหมานครับผมนี่มันเป็นห้อง ร่องลงไปหากินน้ำนี่ครับผมเลยมาใส่ถิ่มไว้ มันก็สิเลียนผ่านตัว ฟาดกลับก่อนตัวเอา เตรียมแรกมาแล้วครับ มันหมานครับผม ได้เติมกันอีกพอได้ขั้วได้ขัว นี่ครับผมเตรียมแรกเขาหมานแล้วครับ หลังที่สอง เนี่ยข้าวโพด ไปต่อครับ จะหมานบ่ เพิ่มอีกบ่พอได้ขัวบ่มันสิได้แต่ปิ่งตัวเดียวนี่บ่ อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม หญ้ามุนๆ เอ้าติดอีกแล้วครับ โอ้เกาะเขาก็เจ้าบุญปุยเลย นี่แหละแนวมากัดเขาเจ้า ติดหางว่าบางช่วงนี่ โอ้ แต้มที่สองครับผม โอ้หนูต้องขาว เอากัดเสียกผมขาด เอาเดี๋ยวจัดการก่อนครับผม ไม่ติดหมองไหนมันติดหมองหางบ่ แต้มที่สองครับผม กัดกับผมเสียกขาดเลยครับผม นี่ครับ ผมว่า หนู ท้องขาวนี่มันบ่มีปัญญากัดเสียกขาดหรอกครับนี่ครับ กัดเสียกกลับขาดมุนปุ๋ยเลย นี่ หนูท้องขาวว่ามีสิปัญญากัดครับผมเอา ได้สองตัวแล้วใกล้สิได้อ้อมแล้ว ผมว่าเป็นหนูใหญ่สิมาซอยมันเบิ่งทรงนี่มันเลยมากัดเสียก หนูท้องขาวมันเข้าก้อนซื่อๆไม่มุนอีเล่เลยครับ กัด เขาเพิ่นก็เจ้าพังแล้วบอกสวงเอาบ่เป็นหยัง ดีก็ไม่สิกิน <coughs> โอ้ยถูกครับ <coughs> ไหว นี่ก็มันสิกินนั่นนั่งเขาเจ้ามุน กัดเขาเขาเจ้ามุนหลายกว่านี้ เนาะสองแต้มแล้วครับผม สามหลังสองแต้ม คุณน้ำกันต่อครับผมฟังทั้งพุ่นครับ ว่าเป็นหนูใหญ่แหละมากัดเสียกมันผมคิดว่า หนูหน่อยซุ่มซุ่มหนูต้องขาวนี่ส่วนมากมันสิบ่ค่อยกัดเสียกขาด สังเกตนะครับมันสิบ่กัดเสียกเลย เพราะว่า มันติดปุ๊บ มันก็สิดิ้น บางทีหนูต้องขาวมันเข่าลึกมันก็สิเข่าลึก บ่คือหนูใหญ่ อันนี้มันเป็นหนูใหญ่ ผมว่ามันสิเป็นหนู ต้องขาวติดแล้วบัดนี้มันห้องหนูน้อยมันห้องแล้วหนูใหญ่มันก็สิมากัด กัดเสียกซอยกันนะครับ คล้ายๆซอยกัน ไป บรรยากาศเศร้าๆครับผมพี่น้อง อุดร ของเฮา บรรยากาศหนาวครับวันที่ห้าครับวันนี้ ไป อยู่ใส่อีกกลับ ลืมหมองกลับไว้ นี่นะครับผมหลังหนึ่ง แล้วบ่ค่อยได้หมายไว้ อืมมิดซีรี โอ้ยหลังที่สี่มิดซีรีเลย บ่เข้า บ่เข้าก็มันกินซะข้าวโพด สี่แต้มสองหลัง สี่สี่หลังสองแต้ม นี่เพิ่นดักนกครับเนี่ย นี่เพิ่นดักนกดิครับนี่นกมากินเขาเพิ่น พูดนกไปแล้วพุ่น น้องแดงน้องแดง ห้อยนกติดนี่ดินดอกแดกดอกแดกอยู่ นี่ครับนกมากินเขาเพิ่น เจ้าดักไว้ งั้นมันเพิ่นก็ไปลาบไปปิ้ง โพ้นนี่แหละครับผมหลายก็มูไป เข้าไปครับบุกป่าเขาเจ้านี่เราก็ไป มันเป็นห้องเข้าไปอยู่ น้องเฮ็ดห้องไป ไล่นกหมานบ่อยู่นี่ หลังนี้ มีดชีดีครับใส่ไว้กลางทางเลยนี่ บ่มานี่บ่ บ่ได้บักใหญ่ๆยักตัวนี่บ่ อืม อืม ดันเปียบหมด บ่เข้าเลย ติดอยู่ใส่ สิได้สองเตี้ยมนี่ดิ กลับมันบ่ได้หมดครับเหลือหลายมีความลุ้นอยู่ มีเปอร์เซ็นต์ นี่ครับพ้นเดียวนี่ครับพ้นน้อยๆเอาจอยเลยครับนี่ ผมใส่อ้อมนี่แหละทิ้งไว้นี่เลย ไป เบิ่งทางไหนก่อนทางนี้ก่อนล่ะ หนูว่างไว้ก่อน นี่หนาหูครับ โอ้ยออกมาบ่ติดแล้วนี่ บ่ติดกับเรื่องนี้ มิดชีดี โอ้ย ยงไปนี่ครับลงไปนี่ตัวอีก นี่หูมันอยู่นี่ โอ้ยห้อยขวดออกใหม่ๆอยู่ครับบ่ติดดอกผมว่า ห้อยขวดออกเปียกๆเลย นี่ดินเปียกๆอยู่นี่ ก้อนหนูใหญ่ยังเสีย โอ้ย ครับผมเป็นมันแล้วอยู่ข้างล่าง อีหลีมิดซีรีเลย โอ้ย บ่เข้าครับผมพี่น้อง โอ้เอาเงี้ยอย่างนอกมาจัดการมัน โอ้ย บ่เข้ากินข้าวโพดเลยครับ หนูใหญ่ครับ หนูใหญ่บ่เข้าบ่คือหนูต้องเข้า อืม ส่วน ใช้ไม้กับหมออยู่ดิครับ พุ่นน่ะ ห้อยมันดันขี่ควายออกมาใหม่ๆอยู่นี่ สอบเปียกอยู่ ทางพี่ครับ ใส่จุ่มไปแล้วเราอ้อมๆแม่มๆเท่านี้ล่ะ เขาคือล่มแท้นี่โอ้ยมันมานั่งกัดกินอยู่เพีย นี่ นั่งกัดกินเขาครับ นี่บักใหญ่นี่ ตัวใหญ่ๆมันมานั่งกัดกินอยู่นี่ โอ้ บ่กินข้าวโพดข่อยแน่บ่ ใส่ไปนี่ครับข้าวโพด ปั๊บมีดซีรี โอ้ย หน้ารูเลยก็บ่ติด ข้างรูข้างล่างครับรูอยู่กับขอบห้วย อยู่กับขอบโพนบ่ผิด นี่ครับ ห้อยลากหญ้าเขาหู้เสยอยู่ ปุ่นกัดต้นหญ้าเขาหู้ปุ่นน่ะ ต้นกอเขา บ่เข้ากลับครับ เก่งครับผม นี่ครับผม ว่ามันกัดต้นหญ้าเหยียบหญ้ามุนไอ้ปุยเลย เหยียบต้นหญ้า นี่นี่หลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็พวกเขาข้างๆกันนี่ โอ้ ได้ยากแท้ นี่หูมัน หูหนึ่งสองหูสามหูสี่หูหุ่นอยู่นี่ บ่เขา โอ้เปลี่ยนแผนครับ ใส่วิธีใหม่ ไว้นี่ หูนี่ขวดใหม่ๆหรือมือเสาได้ขวดขึ้นมาใหม่บัดเมื่อวานบ่มี โอ้ย ตาย เงึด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  สลัดแฮง เก็บครับผม บ่ได้กินมันครับต้องหาวิธีใหม่ สั้นตอกเสียมันบ่วะ อ้อมพ้นนี่นะผมใส่ นี่ครับ มีจีดีเดี๋ยวเนาะ นี่หูมันน่ะ ว่ายันขี้ดินลงมาพี่ไม่ไหมอยู่ ใส่กลับที่ไม่นี่ครับ โอ้มีจีดีพี่น้องเอ้ย บักเงยบ่เข้าไหมครับผม โอ้ บ่กินข้าวโพดเฮา หมายงามอยู่ดีครับผม ตัวมันอยู่ไส ตัวใหญ่ๆ นี่ครับหลังหนึ่ง หลังนี้ก็เม็ดจีดี ห้อยแลนลงมานี่ ทางเปิดเตือดอยู่ โอ้ย ได้ยากจริงๆพ่อคุณเอ้ย บ่กินข้าวโพดครับ บ่เขานะครับข้าวโพด ได้บ่ได้ผลนะครับผม ได้สองตัว อยู่ทางนี้ครับ ยามครับเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เช้านี้ครับผมนี่แหละครับ หนูใหญ่บ่ได้ครับผมต้องขาวสองตัวครับผม กับสิบกว่าหลังสิบสามหลัง เอา บ่ได้อ้อมครับผมเอาใส่ผักหลายๆเอา โอเคครับผมคลิปนี้จากลาพี่น้องสำนีผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม ก่อนคลิปหน้าครับผม แก้ไม้ไหมครับไม้นี้มันบ่เข้าครับผม คิดเบิ่งก่อนจะเอาวิธีใดมาใส่ ก่อนคลิปหน้าครับผม ได้สองแต้มนะครับหนูต้องขาวงี้ ก็ได้กลัวครับผม ที่พ่อเพิ่นถ่ายเพิ่นล่ะ
เอาโลด
เอา ให้พ่อเพิ่นไปขัวครับผมพี่น้องนี่ครับ เจ้าของหน้าเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณ
ให้เพิ่นไปขัว โซ่เนี่ยโซ่พี่น้องเพิ่นเนี่ย
ได้สองตัว
เออสองแต้ม
สองเตี้ยมสองเตี้ยม
พอไปขัว
บักคำปัง
หำป่ง หำใหญ่แห้ง
ทำใหญ่แฮงแต่ว่าตัวน้อย
<laughs> เออ มันบ่เข้าว่าต้องหาวิธีไหมแต่มันยันขวยออกมาเสย
หนูใหญ่ หนูใหญ่หลายอยู่แต่ว่าบ่เข้า
บ่เข้า
ต้องหาอาหารใหม่มาให้มัน
เมียน
อาหารนี่มันบ่มัก
หานไหม เมียน โอเคครับผมพออ่านคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ่มันบ่มัน
มัน
ได้มันมันหน่อย พอได้ขว
เอามาเอาเอามาเอาหญ้า มาเอาควันเด้อ
มันมาอย่างล่ะ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าไอ้งัว โอ้ เขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไอ้งัว คุณเนาะกินกับข้าปากอยู่ขาดบ่ได้อีหลี อุ้ยพูดอะ ปานนังโกเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้น
เออ <laughs> ท่านบอกหวานขึ้น
ตัดเอาเลย
เศร้ามาเกี่ยวหญ้ารถ